ครับผมขอเสียงให้กับสี่สาว More Than Her Porject
ที่เดินเข้ามา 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 ที่เดินเข้ามา
และนี่นะครับคือทีมนักแสดงจาก Me My Why สวัสดีครับ สวัสดีครับ แต่ว่ายังไม่หมดเราขาดใครนะฮะ เราขาดใครไปเอ่ย ไหนลองตะโกนเรียกเขาดังๆหน่อยสิทุกคน อ่าเชิญเลยบอสเลยครับผม
มา สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เอาล่ะ อยู่กันครบหกคนแล้วนะคะอ่ะถ้างั้นแนะนำตัวกันหน่อยดีกว่า
อ่า
ครับผมก็ สวัสดีครับ พวกเรานักแสดงจาก
Me My
Why คนแรกเลยคนแรกเลยอ่ะ อ่าครับผม สวัสดีครับ Noeulnuttarat นะครับ สวัสดีครับ Bosschaikamon ครับ
มาที่สาวๆบ้างค่ะ
ครับผม
สวัสดีค่ะ Miephatภัทรนันท์ค่ะ
น่ารัก
สวัสดีค่ะ เอญ่าอรพันธ์ค่ะ สวัสดีค่ะ ชัญญาชัญญาค่ะ
อ่า
สวัสดีค่ะ MyyuKhawisara ค่ะ
อ่าโอเค นี่ได้ข่าวว่าสี่สาวเนี่ย มาเรียกว่ายังไงดีล่ะ debut stage คือที่นี่เลยใช่ไหมฮะสำหรับพวกเราสี่คน
ใช่ค่ะ
เป็นยังไงบ้างวันนี้ได้มาเจอกับ Praew Charity แล้วก็ทุกคนที่นี่ครับผม รู้สึกไงบ้าง
ก็รู้สึกดีใจค่ะ แล้วก็ตื่นเต้น ตอนนี้ก็ยังตื่นเต้นอยู่เลย <laughs> แล้วก็ขอขอบคุณทาง Praew Charity นะคะ ที่เชิญพวกเรามาในวันนี้ค่ะ
ใช่ค่ะ
อ่ะหนุ่มๆบ้างดีกว่า
ครับผม
วันนี้รู้สึกไงบ้าง
เอ่อ
ก็รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆเลยครับ ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของงานวันนี้ครับผมใช่ แล้วก็แต่ว่าเป็นห่วงแอบเป็นห่วงแฟนๆทุกคนดีกว่าว่าเพราะว่าวันนี้ฝนตกหนักด้วยแล้วก็อากาศอบอ้าวด้วยโอเคกันอยู่ใช่ไหมฮะ โอเคกันอยู่นะ ร้อนหรือเปล่า ถ้าร้อนแล้วทำไงดี
เดี๋ยวพวกเราจะไปเป็นแฟนให้ไหม
โอ้โห นี่ไง
โอ้โห
มาคมเลย
โอ๊ยไม่คือร้อนเหมือนกันตอนนี้ทำไงดีอะ
อ้า
เอา
ไม่เป็นไรข้างหลังเวทีมีพัดลมเดี๋ยวผมเอาให้
ตัดบทซะแบบนั้นเลยแม่
หักมุมซะงั้น
นี่ สาวๆต้องดูรุ่นพี่เขาไว้ต้องแบบนี้นะ เออ ต้องหาจังหวะจังหวะแบบหยอดอะไรเข้าไปอย่างนี้
น่ารัก
หายตื่นเต้นหรือยังสี่คน
ยังตื่นเต้น
ยังตื่นเต้นอยู่ค่ะเอาจริงๆแล้วแบบเอ่องานวันนี้ค่ะ
ยังตื่นเต้นอยู่
เป็นครั้งแรกที่พวกเราสี่สาวจาก More Than Her Project นะคะ ได้มาเจอกับแฟนๆ แบบตัวเป็นๆ ก็เลยแบบดีใจมากๆ จริงๆเลยค่ะ
อ่ะถ้างั้นให้น้องๆขายของเลยดีกว่า
เออ
อัปเดตผลงานให้ฟังหน่อยว่ามีอะไรให้แฟนๆติดตามบ้างคะ
ใช่
ค่ะ ก็ใครหลาย ๆ คนช่วงนี้ก็อาจจะเห็นว่าเริ่มโปรเจกต์ใหม่ก็คือ More Than Her Project นะคะ
ใช่ค่ะก็โปรเจกต์นี้นะคะ เป็นโปรเจกต์ซีรีส์ จี แอล นะคะ ของพวกเราทั้ง สี่ คนนะคะ ใช่เลย เลิศเลยนะคะก็มีทั้งหมด สอง เรื่องด้วยกันในโปรเจกต์นี้นั่นก็คือ
Love Beyond Dream นะคะ
แล้วก็
เอ ไอ Girl
เร็วๆนี้ก็จะได้ดูผลงานกันฝากพี่ๆทุกคนเอ็นดู แล้วก็ฝากติดตามผลงานพวกเราด้วยนะคะ
ทั้งสองเรื่องนะคะ
นี่ ติดตามได้เลยทั้งสองเรื่องนะครับ แล้วก็เป็นสองแนวที่มันแตกต่างกันด้วยใช่ไหม
ใช่
เราจะได้ดูกันเมื่อไหร่ครับ เร็วๆนี้หรือเปล่า
เร็วๆนี้
ก็จะบอกว่าสามารถติดตามข่าวสารก็ความเคลื่อนไหวของพวกเราค่ะ ได้ทาง More Than Her Project ทุกแพลตฟอร์มได้เลยค่ะ
อ่าโอเค
ค่ะ
แต่เมื่อกี้นะครับผมได้ยินไม่รู้ว่ามาจากทงตรงคนไหนกรี๊ดอ่ะ คือผมหูดับไปแล้วตอนนี้กรี๊ดแบบเสียงแหลมมากเลยนะฮะเสียงดีพลังเสียงดีมากเลยอ่ะไม่รู้อยู่ตรงไหนเหมือนกัน
โอ้ยเดี๋ยวแฟนคลับเสียงแบบ energy เยอะเห็นไหมเห็นไหม
หาไม่เจอ หาไม่เจอเลยว่าตรงไหน
ตรงนี้ก็ใช่ ด้านนู้นก็มี
เออ
อ่ะสาวๆเขาอัปเดตผลงานไปแล้วมาที่คู่ของบอสโนอึลบ้างดีกว่า
ครับ
มีอะไรแบบอัปเดตผลงานกับแฟนๆบ้างคะ
อ่าครับผมก็ผลงานของเรานะยังอาจจะพูดได้ไม่
ไม่พูดได้ไม่ไม่เต็มปากดีกว่าไม่ถนัดเอาจริงๆคือเมื่อไม่ไม่กี่วันก่อนเนาะก็ได้มีโอกาสไปเวิร์กช็อปอะไรบางอย่างมา
อ่า ใช่
ครับ
เออ
ใช่ก็อยากอยากให้รอติดตามเร็วๆนี้นะฮะผมเพราะว่าใกล้มากๆแล้วจริงๆครับผม
ใกล้มากๆแล้วนะ
แต่ยังไง
ผมเห็นคนหนึ่งเขามา live spoil ไว้วันก่อน
อ๋อเมื่อวานเมื่อวานคือก็
นั่นแหละครับผมก็ขออุบเอาไว้ก่อนแต่ว่าเร็วๆนี้อาจจะมีเซอร์ไพรส์อะไรให้
ใช่ฮะ
แฟนๆทุกคนแล้วก็ทุกคนที่ตั้งตารออยู่นะครับผม
ใช่ เพราะว่าผมเห็นแบบหลาย ๆ คนก็รอคอยเนาะซีรีส์เรื่องที่สามของพวกเราอะไรอย่างนี้ก็
เออ
อดทนรออีกแป๊บนึงนะครับผมใช่
ต้องต้องรออีกนานไหมฮะ อีกกี่อึดใจ
ไม่กี่อึดใจเลยห้าผมไม่ spoil นะ
ปีนี้ไหมหรือปีหน้า
เอออยากรู้ว่าปีนี้ไหม
อ่าต้องถามแฟนๆดีกว่าว่า
เออ
ทุกคนคิดว่าซีรีส์เรื่องหนึ่งอ่ะใช้เวลาถ่ายทำกันนานไหมฮะ
อะไรนะ
แฟนๆบอกสามเดือน
เหรอ
สามวัน
สามวันเหรอ
สามวันน้อยไป
สามวันนี้หมายถึง
เวิร์กช็อป
อ้าวอันนี้อันนี้เดือนอะไรนะ
เดือน
อันนี้กันยายนฮะ
แล้วค่ะ
เออ
กันยา
โอเคกันยา
ตุลา
ตุลาพฤศจิกา
ธันวา
ธันวา
เออ
ทันไหม
ไม่รู้เหมือนกันนะ
เอา
มินเมมินเม
ต้องมารอลุ้นว่าจะมีของขวัญปีใหม่ให้กับแฟนๆหรือเปล่านะครับผม
ได้เลยอ่ะนะคะ
เออ อ่ะทีนี้งานของเรานะครับ Praew Charity เนี่ยก็คอนเซปต์คือ growing together เติบโตไปด้วยกันนะครับสำหรับสองหนุ่มก่อนแล้วกัน เราอยู่กันมาเนี่ยโอ้โหสักพักแล้วเนาะคิดว่าอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเขาเติบโตจากวันแรกที่เรารู้จักเนี่ยยังไงบ้าง
ค่ะ
เห็นพัฒนาการเขาเติบโตไปในด้านด้านไหนบ้าง
จริงๆทั้งเขาและก็เราเติบโตมาด้วยกันนะเติบโตมาพร้อมๆกันเนาะก็ยังจำได้อยู่เลยวันแรกเนาะก็เป็นเขาเป็นโนอึลที่แบบอาจจะมีความเขินๆหน่อยอะไรเงี้ยอาจจะพูดน้อยแต่ทุกวันนี้คือไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องนั้นเลยครับเพราะว่าโนอึลเขาเป็นคนร่าเริงมาก
อ่าพูดเก่งขึ้น
พูดเก่งขึ้นพูดเก่งขึ้นไหนโชว์สิ
ครับผมก็
ครับผมเอ
เออเดี๋ยวนี้ไม่เคยไม่แล้ว
ไหนไหนไหนอ้อนมัมหมี่หน่อยอ้อนมัมหมี่หน่อยมัมหมี่หน่อยไม่มีมัมหมี่มีแต่แฟนไงงั้นอ้อนปากปีหน่อยได้ป่ะอ้อนปากปีหน่อยปะปี
นี่ถ้าเกิดผมเป็นบอสเมื่อกี้ผมจะถามแล้ว พูดเก่งขึ้นแล้วพูดคำว่ารักเป็นไหมอ่ะ
เอ
เอ้ย
อาจจะพูดคำว่ารักไม่เก่งแต่ว่าเราเป็นคนแบบว่าแสดงออกด้วยการกระทำ
โอ้
อ่า
หวานหวานๆเลยนะคะอันนี้ก็เป็นการเติบโตของคู่ของเราเนาะ
ใช่ครับผมก็เติบโตมาพร้อมๆกันแล้วก็ตอนนี้ก็ยังแบบ going together ด้วยกันอยู่
Growing together
อ่ะแล้วโนอึลล่ะบอสเขาเติบโตยังไงบ้าง
เติบโต
ผมใช่ไหมผมรู้สึกว่าเขาแบบเอ่อไอไอตัวโตเนี่ยตัวโตอยู่แล้วครับผม <laughs> ก็โตโตขึ้นยังไงก็รู้สึกว่าเขาเขาเป็นคนที่ตั้งใจตั้งแต่แรกๆเนาะแล้วรู้สึกว่าเขามีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้น
ครับ
ใช่แล้วก็เขามีความเข้าใจใน ในตัวเรามากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าเขาปรับตัวเองเรียนรู้เข้าหาเรามาก
อืม
มากๆอะไรอย่างเงี้ยเขาคิดถึงคนอื่นคิดถึงเราอยู่เสมอ
อืม
แล้วก็เป็นบอสที่แบบแข็งแรงแล้วอ่ะวันเนี้ยแบบอืม
นี่นะคะอ่ะ
แข็งแรง
เขาอยู่
เออ
เอาล่ะ
อันนี้เมื่อกี้นี่คือช็อตเด็ดเลยนะของวันนี้
นี่
โอ้โห
นะคะคู่นี้เขาอยู่ด้วยกันมาอย่างยาวนาน
ครับ
แต่ว่าสาวๆอาจจะได้เพิ่งมาเจอกันนะคะถ้างั้นถามสาวๆดีกว่าว่าหลังจากเนี้ยเราจะเติบโตด้วยกันไปในทิศทางไหนบ้าง
เออ อืม
เอออ่ะมีพักก่อนก็ได้ค่ะ
ก็แน่นอนนะคะว่าชีวิตหลังจากเนี้ยจะมีเขาประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ในชีวิตเลย เพราะว่าต้องทำงานแล้วก็
ค่ะ
อยู่ด้วยกันตอนนี้เราก็พยายาม พยายามทำความรู้จักกันมากขึ้นค่ะแล้วก็อยากจะบอกอีกอย่างหนึ่งค่ะ โครงการนี้รับบริจาคใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
นี่ก็รับบริจาคเหมือนกันนะคะ
บริจาคอะไรฮะ
ความน่ารัก unlimited ของน้องอะค่ะ
โอ้ย นี่เอ้ย เฮ้ย เหยินหน้าเหยินมากตอนนี้บอกเลย
ไม่ไหว
เออ
หวานกันจังเลยอ่ะ
เนาะอ่ะแล้วเรามีอะไรอยากพูดไหมคะ นี่พัดหวานมาขนาดนี้
ค่ะทำทำเอาพูดไม่ถูกเลยค่ะ คือจากที่เตรียมกันมาไม่ใช่แบบนี้
หวานกว่าเดิม
ค่ะก็เหมือนกันค่ะ คิดว่าหลังจากนี้จากการทำงานของเราที่กำลังจะเริ่มต้นขึ้นนะคะ ก็คิดว่าจะได้ร่วมงานกับพี่เขาแล้วก็ทำความรู้จักกันมากขึ้น ก็เหมือนเป็นการเติบโตกันไปด้วยกัน
ไปด้วยกันเนาะ
อ่าโอเคโอเคอ่ะมาถึงคู่นี้บ้างเมื่อกี้เขามุ้งมิ้งปุ้งปิ้งอะไรกันสองคนนะครับ เหมือนกับอยู่ในโลกของตัวเองสองคนเลยไหนว่ายังไง
หน่อยครับหนุ่มเบาๆหน่อยครับ
ก็สำหรับเราก็เราก็เพิ่งเจอกันแต่ว่าเชื่อว่าเหมือนในระยะสั้นๆที่ได้อยู่ด้วยกันใช้ชีวิตด้วยกันทำกิจกรรมด้วยกันก็รู้สึกว่าได้ผูกพันแล้วก็เติบโตไปด้วยกันค่อนข้างเยอะเลยแล้วก็อันนี้ฝากไว้เผื่อเขาเป็นคนคิดมากในอนาคต
ครับ อืม
บางทีคนเราชอบมองว่าแบบเออการเติบโตต้องทำอะไรที่ยิ่งใหญ่ หรือมีความเปลี่ยนแปลงได้ชัดเจน แต่อยากบอกเขาว่าในทุกๆก้าวระหว่างนี้อ่ะมันก็คือการเติบโตเหมือนกัน ก้าวเล็กๆทุกอย่างก็คือการเติบโตเหมือนกัน ก็เราก็จะค่อยๆเติบโตไปด้วยกันนี่แหละ
นี่ก้าวเล็กๆแต่ว่ามั่นคงแน่นอน
ใช่อาจจะใช้ภาษาไทยไม่ค่อยถูกต้องเท่าไหร่แต่ว่า นั่นแหละเดี๋ยวทำให้เขาเห็นว่าจะเติบโตไปด้วยกัน
อ่า
โอเค
อ่ามาที่มายูค่ะ
ก็คิดว่าหลังจากนี้จริงๆ ช่วงเวลาที่ผ่านมาค่ะ ถึงแม้ว่ามันจะไม่นานมากใช่ไหมแต่ว่าเราได้เรียนรู้ด้วยกันเยอะมากๆกับอะไรหลาย ๆ อย่างค่ะ ก็คิดว่าหลังจากนี้ก็อยากที่จะเติบโตไปกับพี่ชัญญา ไปเรื่อยๆ อยากอยู่ด้วยกันอีกนานๆค่ะ
อืมโอ้โห นี่เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นของทั้งสองคู่นี้เท่านั้นนะฮะรับรองว่าหลังจากนี้ไปหนทางอีกยาวไกลแน่นอนนะครับผมอ่ะสุดท้ายแล้วฝากอะไรถึงแฟนๆที่มาวันนี้หน่อยละกันครับเชิญเลยครับ
อ่าครับผมก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนนะครับผมวันนี้ฝนตกเนาะก็มายืนรอกันนะครับผมก็ขอบคุณมากๆเลยที่มารอเจอเราในวันนี้นะครับผมแล้วก็ขอบคุณทางแพรวด้วยแพรวชาริตี้ที่จัดงานดีๆอย่างนี้ขึ้นนะครับผมก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติมากๆที่ได้มาร่วมงานในวันนี้นะครับ
โอเคครับผม
น้องๆอยากฝากเนื้อฝากตัวกับแฟนๆไหมคะ อ่าได้เลยคู่ไหนก่อนดี
ก็อย่างที่บอกนะคะว่างานนี้เป็นงานแรกแล้วก็จะมีงานอีกต่อๆไปอีกมากเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผลงานทางจอหรือว่าผลงานที่จะเจอกัน face to face แบบนี้ค่ะ ก็ฝาก support แล้วก็ติดตามกันเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับอ่ะอีกหนึ่งคู่อีกหนึ่งคู่สุดท้ายสุดท้าย
ก็เดี๋ยวขอฝากโปรเจกต์ของพวกเราด้วยนะคะ More Than Her Project นะคะ มีทั้งหมด สอง เรื่อง
ใช่แล้วค่ะ ก็อยากฝากแฟนๆ ทุกๆ คนนะคะก็ติดตามผลงานซีรีส์ครั้งแรกจากพวกเราทั้ง สี่ คนในโปรเจกต์นี้ด้วยนะคะ ฝากเอ็นดูพวกเราเยอะๆนะคะ
เอาละครับ นี่คือความน่ารักของทั้ง หก คนเลยครับ
ผมขอฝากเพิ่มอีกอย่างหนึ่ง
อ่าเชิญเลยเชิญเลย
ก็อยากจะฝากติดตามความเคลื่อนไหวต่างๆ ของพวกเราทั้ง หก คนได้นะครับได้ที่ทุกช่องทางของ
ครับ
MeMindY Official ได้เลยนะครับ
ใช่ครับ
โอเค
โอเคเอามาถ่ายภาพร่วมกันหน่อยดีกว่าค่ะ เดี๋ยวมองกล้องกลางได้เลย
เดี๋ยวทั้งทั้งกรุ๊ปขยับมาทางซ้ายนิดนึงนะครับ คนละหนึ่งก้าวอ่าโอเค เรียบร้อยโอเคโอเค center แล้วนะฮะตอนนี้อ่ะเดี๋ยวมองกล้องตรงกลางด้านหลังนะครับพี่ยกมือนิดนึงอ่าเดี๋ยวมองกล้องตรงกลางค้างไว้นะครับกล้องด้านหลังนะฮะมองค้างไว้เลยอ่าอีกนิดนึงนะครับผม
มาเรียบร้อยนะคะ โอเค เรียบร้อยนะคะขอเสียงปรบมือให้กับทั้ง หก คนด้วยค่ะ
BOSSNOEUL มี่ภัทร เอญ่า มายยู ชัญญ่านะครับผมขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวพักผ่อนด้านล่างได้เลยนะครับผมเชิญเลยครับ
เอาละค่ะ เดินทางมาถึงแขกคนสุดท้ายของเราในวันนี้นะคะ วันที่ สอง ของงาน Praew Charity สองพันยี่สิบห้า
เมื่อกี้นี้ผมแอบเห็นเป็นไวนิลแวบๆอยู่ด้านหลัง
ตรงนู้นเลย
อ่านี่มาแล้วมาแล้ว คือ